ในปัจจุบัน ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ ปัจจุบันมีผู้สูงอายุมากกว่า 13 ล้านคน หรือคิดเป็น 20% ของประชากรทั้งหมด ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มีความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน และโรคหัวใจ การเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมจึงเป็นปัจจัยสำคัญ แต่ผู้สูงอายุหลายคนยังขาดเครื่องมือในการช่วยตัดสินใจเลือกเมนูที่เหมาะสมกับสุขภาพของตนเอง ดังนั้นเราจึงพัฒนาระบบแนะนำอาหารสำหรับผู้สูงอายุ โดยใช้เทคโนโลยี Machine Learning เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพ และนำเสนอเมนูที่เหมาะสมสำหรับแต่ละบุคคล โดยมีฟีเจอร์เด่น เช่น การแนะนำอาหาร การแสดงสถานะสุขภาพ รวมถึงการปรับเปลี่ยนเมนูได้ตามความต้องการของผู้ใช้ โดยมีวิธีการใช้งานดังนี้ ขั้นตอนแรกให้ผู้ใช้ทำการสมัครบัญชีในการเข้าใช้งานครั้งแรกด้วย Username อีเมล และ Password เมื่อเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดสร้างบัญชี แล้วให้ผู้ใช้ล็อกอินด้วย Username Password ที่สมัครไว้ สำหรับการเข้าใช้งานครั้งแรก ระบบจะพามาหน้ากรอกข้อมูล ให้ผู้ใช้กรอกข้อมูลสุขภาพของท่าน เมื่อสำเร็จจะมาที่หน้าหลัก แล้วให้เลือกแถบแนะนำอาหาร ผู้ใช้สามารถเลือกเมนูที่ต้องการ แล้วกดเพิ่มเองได้ แต่หากต้องการให้ระบบแนะนำให้ ให้กดที่ปุ่มแนะนำอาหารทางด้านบน ระบบจะแนะนำอาหารมาให้ทั้ง 3 มื้อ และคำนวณแคลอรี่ให้ทั้งหมด และเมื่อผู้ใช้ได้เมนูที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่มบันทึกอาหาร จากนั้นจะแจ้งเตือนบันทึกสำเร็จ และแสดงอาหารที่ทานในวันนั้น ผู้ใช้ยังสามารถกดที่อาหารที่ต้องการได้ เพื่อดูข้อมูลโภชนาการของอาหารแต่ละอัน นอกจากนี้ เมื่อผู้ใช้บันทึกอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถดูสถานะการทานอาหารได้ที่หน้าปฏิทินแสดงสถานะ และในหน้าหลักสามารถดูปริมาณสารอาหารที่ได้รับในแต่ละวันได้ ทั้งแคลอรี่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต น้ำตาล ไขมัน และโซเดียม อีกทั้งระบบยังรองรับการใช้งานแบบ Responsive Website เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงได้สะดวก ทั้งบนคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต และมือถือ